ช่วงเคล็ดลับพารวย สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งครับ โอ้โห สวยงามมากเลย ไม่ใช่รีสอร์ทครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับเป็นดินแดนแห่งเสียงเพลงครับ ก็คือเป็นเมืองแห่งคาราโอเกะครับ แต่แต่งได้แบบว่าโอ้โหโอฬารแล้วก็น่าแบบอยู่น่ามาร้องเพลงน่ามารับประทานอาหารอย่างยิ่งเลย และตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ณรงค์ศักดิ์นะครับ หรือว่าพี่ศักดิ์สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับคุณโก้
โอ้โหดินแดงแบบว่า สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงมากๆเลยนะครับพี่มีแรงบันดาลใจยังไงถึงทำเมืองคาราโอเกะเนี่ยให้เป็นดินแดนแห่งแบบรีสอร์ทขนาดนี้ครับพี่
ขอบคุณครับ ครับ คือตามคอนเซปต์ของเราอะครับคุณโก้ว่าจะต้องเป็นเอ่อร้องเพลงในสวน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นใบไม้ร่าเริงก็จะเป็นในลักษณะคล้ายๆรีสอร์ทแล้วก็เป็นห้องร้องเพลง ลูกค้าจะมีความรู้สึกว่าร้องเพลงไปในบรรยากาศที่ร่มรื่นเหมือนกับอยู่ในสวนเลยครับ
ครับ แล้วชื่อใบไม้ร่าเริงนี้ได้มาจากที่ไหนครับพี่
เอ่อช่วยกันตั้ง
ครับ
ช่วยกันตั้งแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากให้ลูกค้าได้ยินชื่อเราแล้วก็นึกถึงว่าจะมาร้องเพลงแล้วเพราะในในสิเอ่อในพื้นในสิ่งแวดล้อมที่ร่มรื่นนะครับ
ครับ ครับ
เหมือนร้องอยู่ในสวนก็เลยเป็นคำว่าใบไม้ร่าเริง
อืมแต่พี่จับจุดคนไทยถูกเลยนะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ชอบร้องเพลง
ครับ
ชอบเสียงเพลง และยิ่งคาราโอเกะเนี่ยโอ้โห
ครับ
มีที่ไหนต่อให้หยอดเหรียญยังต้องหยอดแล้วร้องเพลงเลยอะเสียงดีไม่ดีขอฉันได้ร้องไว้ก่อน
ครับ <chuckles>
และในวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตพูดถึงเฉพาะที่สาขานี้แล้วกัน
ครับ ครับ
ที่ศรีนครินทร์เนี่ยนะครับ
<clears throat> ครับ
มองไปไกลสุดสายตาเห็นน้ำพุมากมายขนาดนี้ มีจำนวนห้องทั้งหมดกี่ห้องครับพี่
ครับ ที่นี่มียี่สิบหกห้องครับ
อืม
ครับ
แล้วแต่ละห้องแบ่งออกเป็นกี่ประเภทกี่
แล้วก็แต่ละห้องก็
type ครับ
มีมีหลายขนาดนะครับก็รับลูกค้าได้ตั้งแต่เอ่อแปดคนขึ้นไปอะครับ
ครับ
จนถึงเจ็ดสิบถึงร้อยคนนะครับเราก็เรา
ในห้องหนึ่งจุเป็นร้อยเลยเหรอครับ
ครับก็มีมีลูกค้ามาจัดเลี้ยงจัดงานแต่งงานที่นี่ก็มีอะครับ
อ๋อก็คือว่าเออแต่มันได้
ครับ
feel นะพี่นะจัดงานแต่งงาน
ครับ
แต่ที่แน่ๆเลยครับคุณผู้ชม
ครับ
เราไปดูบรรยากาศหรือว่าชมห้องกันดีกว่าว่าแต่ละห้องนั้นมีการแต่งเป็นลักษณะยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้พี่ศักดิ์ช่วยนำเลยครับ
ครับ ครับ ครับเชิญครับ
โอ้โฮ พี่ศักดิ์ครับบรรยากาศนี่แบบเหมือนกับเราอยู่ในสวนเนาะมีเสียงน้ำพุก็เหมือนน้ำตกนะครับแล้วก็ธรรมชาติร่มรื่นยิ่งแบบว่ากำลังพลบค่ำอย่างงี้
ครับ ครับ
ปกติแล้วเปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่หกโมงเย็นครับจริงๆอาหารกลางวันเราก็ให้บริการตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแต่ส่วนมากลูกค้าจะมาร้องเพลงเนี่ยก็จะมากันตอนหกโมงเย็น
ครับ อ๋อ
นะฮะก็จะมีมาทานข้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับตอนกลางวัน
อะถึงห้องแล้วเราเข้าไปดูกันนิดหนึ่งดีกว่าว่าลักษณะห้องเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ
อื
เชิญครับคุณโก
มโอ้แอร์เย็นเชียบเลยพี่
ครับ
เนาะสบายนี่นี่ขนาดแปดคนนะพี่เนาะ
ครับประมาณแปดคนครับ
อ๋อโอ้สบายคาราโอเกะนี่สิ่งสำคัญก็คือเพลงเพลงของเรานี่มันอัปเดตแค่ไหนครับพี่
ครับ ครับ ก็ทุกครั้งที่มีแผ่นใหม่เกิดขึ้นมาเลยนะฮะเราก็จะมีทีมงานที่เอามา
ครับ
install ให้ทันทีเลยครับคือเพลงจะต้องใหม่เสมอ
อืม ครับ
แต่คราวนี้คำว่าใหม่เสมอเนี่ยไม่ใช่ว่านักร้องออกมาแล้วเนี่ยเราจะมาลงได้เลยเราจะต้องรอให้นักร้องคนนั้นเนี่ยทำแผ่นคาราโอเกะออกมาก่อน
ครับ อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าคือเขาต้องทำเป็นคาราโอเกะเราถึงจะเอาแผ่นคาราโอเกะนั้นมาลง
อ๋อ
นะฮะแต่ทันทีที่เขาแผ่นออกเนี่ยวันนั้นเลยเรามี
อืมแล้วอย่างพวกค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยครับพี่คนที่จะมาร้องคาราโอเกะเนี่ยต้องเสียเงินเยอะไหมครับพี่
ครับ ครับ อ๋อไม่ไม่เยอะอะครับห้องเล็กๆอย่างนี้ก็ประมาณ
เริ่มต้นกี่บาทถึงจะมาร้องได้อะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคืนตั้งแต่หกโมงเย็นถึงตีหนึ่งเพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสักคนละร้อยถ้าเขาถ้าลูกค้ามาแล้วไม่สั่งอะไรมาทานเลยมาร้องเพลงอย่างเดียวเราก็ยินดีฮะที่นี่เราเปิดเปิดกว้างครับเสียแต่ค่าห้องก็เราก็ไม่ว่าอะไรแต่โดยทั่วๆไปลูกค้าที่มาก็จะทานข้าวทานอาหารทานน้ำที่นี่แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยเพราะอาหารเราก็อร่อย
อ๋อ ครับ อืม เอาได้เหรอครับ อ๋อ นี่แหละพอพูดถึงเรื่องอาหารนะครับก็เลยขอเข้าประเด็นเลยเพราะว่านอกจากจะมีเสียงเพลงที่แบบทันสมัยแล้วอาหารที่นี่อร่อยมากจริงหลายคนบอกถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปที่โต๊ะอาหารเลยดีกว่าเพื่อดูว่าเมนูเด็ดๆนั้นคืออะไรครับและตอนนี้เราก็มาอยู่บนโต๊ะอาหารนะครับโอ้โหหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยครับพี่เริ่มต้นจากอะไรบ้างครับพี่
ครับ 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 เอ่ออันนี้เป็นแกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนทอด
ครับ
ครับแล้วก็ถัดมา
ถัดมานี่คือ
ถัดมาเป็นปลากระพงน้ำปลานะครับ
ปลากระพงน้ำปลานะครับ
ครับปลากระพงน้ำปลาเราเนี้ยจะเป็นปลาสดเลยครับปลาเป็นนะฮะ
อืม
ครับแล้วก็กุ้งกุ้งน้ำมะขามกุ้งน้ำมะขามก็มาจากกุ้งคือปกติเราจะเป็นของสดนะฮะกุ้งเป็นนะนะ
แล้วก็กุ้ง ครับ
ครับเป็นกุ้งน้ำมะขาม
คือแต่ละเมนูของพี่นี่ก็คือว่าเรียกได้ว่าใครที่มาที่นี่เนี่ยต้องสั่งเมนูเด็ดๆเหล่านี้เลย
ครับ ใช่ครับเป็นอาหารเมนูแนะนำ
นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลากระพงกุ้งแม่น้ำต้องถามพี่นิดนึงพี่ศักดิ์
<coughs> ครับ ครับ
อยากรู้กลเม็ดหรือว่าเคล็ดลับในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ครับ
อืมพี่พี่ว่านะจริงๆแล้วทุกการทำธุรกิจเนี่ยเราไม่สามารถจะทำคนเดียวได้เราต้องอาศัยคนอื่นรอบข้างมาช่วยนะครับ
ครับ
เอ่อบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะครับที่จะทำยังไงให้เขาทำงานให้เราอย่างตั้งใจ
ครับ
แล้วก็ไม่ทุจริตนะครับ
อืมอันนี้สำคัญ
อันนี้สำคัญมากเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือการเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยในการบริหารหนึ่งคือการควบคุมดูแลสองคือความการอำนวยความสะดวกในการที่จะให้เขาทำงานได้อย่างสะดวกสบายนะครับทั้งพนักงานเราเองทั้งลูกค้านะครับสามคือเรื่องอื่นๆเช่น location เรื่องรสชาติอาหารเรื่องต่างๆเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงนะครับในแต่ละที่เนี่ย
อ๋อ
location ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่ๆเพราะผมเห็นสาขาของพี่เนี่ยส่วนใหญ่จะติดถนนใหญ่หมดเลยเนี่ยครับมองไปสุดลูกหูลูกตามีที่จอดรถด้วยไม่ใช่ว่าจะมีแต่
ใช่ครับ ครับ
location แต่ไม่มีที่จอดรถ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมแล้วนะครับ อยากสนใจอยากจะมาที่สาขานี้
ครับ
ศรีนครินทร์นะครับ
ครับ
จะมาได้ยังไงติดต่อได้ยังไงและสาขาอื่นๆเนี่ยจะติดต่อได้ยังไงครับ
ครับ คือสาขาศรีนครินทร์เนี่ยตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับ ใกล้ๆกับสี่แยกอ่อนนุชนะฮะเวลา สถานที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับตลาดเอี่ยมสมบัตินะครับ ถ้าจะมาเนี่ยอาจจะโทรมาสำรองที่นั่งก่อนนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ส่วนที่สาขาอื่นเนี่ยก็จะมีสาขาเกษตรอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ อยู่ติดกับโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ สาขาที่สองก็ถนนบางนาตราด สาขาบางนานะครับอยู่บางนาตราดกมสอง
ครับ
อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลบางนา
ครับ
นะครับ สาขาที่สามคือสาขาอโศก อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกอโศก บริเวณใกล้กับสี่ทางลงสถานีรถไฟฟ้านะครับ ฝั่งเดียวกับศูนย์ประชุมเศรษฐกิจ
อืม แล้วมีเว็บไซต์อะไรให้หาข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ เราก็มีเว็บไซต์ชื่อ ดับเบิลยู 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 ใบไม้ร่าเริง ดอท คอม
อ๋อ สะกดตามนี้เลย
สะกดตามนี้เลยครับใบไม้ร่าเริง
นะครับก็เข้าไปหาข้อมูลได้
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้ก็ได้ความรู้มากมายนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจการเปิดคาราโอเกะแบบว่าครบวงจรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ณรงค์ศักดิ์อัศนีนะครับหรือพี่ศักดิ์เป็นอย่างสูงมากเลยครับ
ยินดีครับ ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ถ้ายังไงผมต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับ ลุยเมนูเบื้องหน้านี้ให้หมด แต่อย่างไรก็ดีช่วงหน้า เราก็ยังมีเคล็ดลับดีๆกับพี่นกเช่นเคยครับ